สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มีตัวเลขมาฝากนะคะ พรุ่งนี้จะรวยกันแล้วนะคะเฮงๆรวยๆนะคะสองตัว บนล่างนะคะ สิบหกพฤศจิกาเรามาดูกันเลยนะคะ วิดีโอนี้ทำขึ้นเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูมีโชคมีลาภ หลับให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ได้ให้ได้เงินแสนเงินล้าน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ ฝากช่องเลขแม่นๆมาแชร์ด้วยนะคะ เราไม่รู้ว่าลอตเตอรี่จะออกอะไรนะคะทำไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากรัฐบาลนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาดูกันเลยนะคะ สองตัวบนล่างนะคะเพื่อนๆ หลักสิบเรานะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ หลักหน่วยแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะ เรามาจับกันเลยนะคะสองตัวเด่นบนนะคะ สอง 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 สามนะคะ สาม สอง สาม สามนะคะ สี่ สอง สี่ สามนะคะ ห้า สอง สอง ห้านะคะ เด่นล่างนะคะเพื่อนๆ สี่สองนะคะ ห้าสองนะคะ สองเก้านะคะ สองแปด เลขเบิ้ลแล้วแต่เพื่อนๆจับเอาเลยนะคะ อันนี้จะจับให้นะคะ คิดว่า อันนี้ตัวที่แอดชอบนะคะ สองตัวบนล่างนะคะเพื่อนๆ สองตัวบนล่างนะคะ เรามาดูผลกันนะคะ สิบหกพฤศจิกาเรานะคะ สิบหกนะคะ พฤศจิกาเรานะคะ มารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขที่เราทำไว้จะมาไหม อันนี้จับให้ดูคร่าวๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ แต่ว่าสูตรนี้ก็คือเข้ามาหลายงวดนะคะ เพื่อนๆอาจจะมองว่าเออทำไมมันเลขมันหลายตัวจัง มันเป็นสูตรคำนวณนะคะ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ทำไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้เลขจากอาจารย์ไหนดีมาก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูได้นะคะ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ อันนี้ตัวเด่นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขีดเส้นไว้ให้นะคะ อันนี้คือเลขเด่นนะคะ อันนี้คือรองนะคะเพื่อนๆ รองนะคะ รองนะคะ หลักร้อยที่ สามตัวนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ สามตัวนะคะ สามตัว บนโต๊ด หลักร้อยนะคะเพื่อนๆหลักร้อย หลักร้อย หนึ่ง สองนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะจับใส่นะคะ แต่แอดชอบถ้าหลักร้อยนะคะ ตัวนี้ตัวรองนะคะ รองรองค่ะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อย อันนี้ตัวเด่นนะคะ เด่นหนึ่งนะคะ รองนะคะ สองกับศูนย์รองนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ ขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันทุกๆคนเลยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ